บิว จะเดินทางไปที่สระบุรีกันกับพี่โชค เช็คชาวสีเช็ค sound sound check sound check ครับ4 โมงแลงเดี๋ยวจะน้อยไป แชร์วนไปนะ บ่าวไทยบ้านสวัสดีครับบ่าวไทยบ้าน บุญเพ็งสาแก้วสวัสดี สัญญาณดีไหมลุงฟาง ลุงฟางแม่หง สวัสดี พระเอกฟอร์ดน้ำแน่พระเอกฟอร์ดเตรียมตัวครับพระเอกฟอร์ดเตรียมตัว ขัดเพลงอยู่ตอนนี้พระเอกฟอร์ดกำลังแข็งแรงเออเราไม่เอาเอโคประมาณนี้เอเฮเอเฮ สัญญาณดีไหมโซดา ถ้าสัญญาณดี ถ้า FC เราครบหนึ่งคนขอเกาะเสม็ดเกาะเสม็ดเขตรักหน่อย เพราะว่าเราจะเดินทางไปที่เกาะเสม็ดวันที่ 3 4นะครับ เราจะถ่าย MV กันที่นั่น วันที่ 3 วันที่ 4เกาะเสม็ด ตอนนี้สามสาวสี่สาวเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวจะให้รายงานตัวในช่วงนี้เลยนะทุกคนนะ มา ผู้ใดเข้ามารายงานตัวมันสิมืดมองใดเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ น้องพอลล่าไหทองคำ รายงานตัวค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ น้องยูฝ่าไหทองคำรายงานตัวค่ะ
สุดยอดมา
น้องนีน่าไหทองคำสวัสดีค่ะ
มาหอดจอดถึงแล้วนะครับ หลังจากนี้นะฮะ น้องบิวเป็นไงน้องบิวมาบิวมาบักบิวมา
ตั้งใจมาหาดัง
ใช่ล่ะ
น้องวิวเดชอุดมไหทองคำสวัสดีค่ะ
สี่สาววันนี้นะครับ ไปเจอกันแท้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วงนี้มาวอร์มกันก่อนเนาะ
ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะอะของแท้แท้ว่านะของแท้ของแท้แค่นี้นะอะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 และของแท้แท้ว่าเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้ว่าแกโคเทอะแกเทสูดแถวบ้านฉันมองสะดุดแกโคเทอะแกเทสูดแถวบ้านฉันมองสะดุดแกน่ะเทจริงนะแถวบ้านมองตังนังติงนะบางทีก็ใช้กระปองลิง แกละของจริง ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้ว่านะของแท้ของแท้ของแท้นะอะของแท้แท้ว่านะของแท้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 และของแท้แท้ว่าเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
กลัวของจริงกลัวของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกลัวทีแท้กลัวทีแน่มึงต้องโดนต นถีบนาเขาแต่แท้ของแท้มึงอะดูไว้กูว่าของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่เหล่ามึงก็ดูทั่วกูจะถีบนามึงมึงอย่ามาลั่วคนกระโถกโดนกระแทกกูถีบนามึงแล้วกูดึงมากระแทกแทกนาแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันนามึงก็โยกมากระแทกฟันนามึงก็ลุดมากระแทกกระชอกกระชอกกระแทกกระโถกกระทากระโทกกระแทก
ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้ว่านะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้ว่าของแท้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 และของแท้แท้ว่าเฮ้ยแกนี่นะของแท้แท้ว่า
น้องน่ารักของคุณค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราไหจูเนียร์และพี่บิวเดชอุดมด้วยนะกันเด้อ
แกนั่นนะของแท้แกบอกว่าแกไม่ของแก ฉันเลยต้องรบไปบอกแม่ก็ขอตังค์200ให้มันแกฉันยืนแกทำไรโคตรแน่วะแกเดินมาทำอะไรแกไม่รู้อะแกบอกฉันนะให้ฉันไปดูอะฉันอัดเพลงกับพี่โตซามูฉันเมาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าผมเป็นของแท้เรื่องมงเรื่องเมียผมไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นสิบฉันเอาหมดแน่ถ้าไม่ได้ฉันคงเสียดายแย่ของแท้ของแท้เดี๋ยวโคราชของแท้ในโคราชของแท้ ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้ว่านะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้ว่านะของแท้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 และของแท้แท้ว่าเฮ้ยแกนี่นะของแท้แท้ว่า เฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้ว่านะของแท้ของแท้ของแท้นะ ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 และของแท้แท้ว่าเฮ้ยแกนี่นะของแท้แท้ว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มารับชมนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราสี่สาวไหทองคำกันเยอะๆนะคะ
ช่วงนี้ก็ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็ มาซ้อมกันก่อนที่จะไปเจอกับค่ำคืนนี้นะคะกับคอนเสิร์ตพี่โชคโชคมงคลไหทองคำเต็มวงนะคะและพบกับไหจูเนียร์และพี่บิวเดชอุดมไหทองคำด้วยนะคะในค่ำคืนนี้ น่ารักค่ะขอบคุณครับ ใจบ่นอใจบ่นอ ใจบ่
บอก
เอา
หน่อยย่า
One two three yeah.
โสดไหมผู้ชายหน้าหานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกับสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่าโหนินทา
แล้วจำได้น้องก็บ่เอาดอกว่าต้องมาหยอกกันอายมีพันยาเล่นตัวพวกเขาเมียอายสินำมาว่าเอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาฉันอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เออ
ยังไงป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องหรือว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่ามีพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา เฮ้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 
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป้าเมียมา
พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ ฮักอีหลีบ่มีคนเว่าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจแม่บ่น้องสิกาเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้หากอายมีใจให้ทำมาตามที่เอ่ยป่าเมียมาเลยเอ่ยอย่ารอสายฟ้าป่าเมียมาโลดเด้ออาย โลดเด้ออายเออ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  One, two, three, yeah. เอาแม่ยายสีมาแต่ใสเนี่ย เอ๊ะ แล้วค่ะนี่ เอาหันนี่มาฟังทางนี้เอาหันนี่มาฟังทางนี้มาฟังเรื่องของแม่ยายสี สาวผู้นี้ชื่อว่าชารีเป็นลูกสาวของแม่ยายสีพ่ออีนี่ชื่อว่าลุงมีไปเหตุการณ์อยู่ชลบุรีสาวเ
ชอรี่เธอไปขาย ผัดหมี่ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างกะมี สาวเชอรี่ขายอยู่หลายปี ได้ไปพ้อกับบ่าววิลลี่ เป็นฝรั่งสูงยาวขาวดี ส่วนบ้านเกิดอยู่เมืองซิดนีย์ ได้มาพ้อกับสาวเชอรี่ บ่าววิลลี่เลยชวนไป
เป็นบัดดี้
ดี ดีนางดี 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 ดี ดีนางดี เอาตับ ตับ ยกไว้ใส่ไว้มา เอ๊ะ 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 สาวเชอรี่เซาขายผัดหมี่ พาวิลลี่ไปหายายศรี เหมาแท็กซี่ไปบ้านน้องฮี สระบุรี แวะซื้อกะหรี่ปั๊บไปฝากพ่อมี วิลลี่เป็นคนใจดี ซื้อบักหมี่ไปฝากยายศรี ยายศรีละบ่มักบักหมี่ บ่าววิลลี่ก็เลยถามยายศรี เป็นหยังคือบ่มักบักหมี่ ยายศรีก็เลยตอบวิลลี่ว่าบักหมี่ยอดมันติด
มืออีหลี วิลลี่บอกว่า sorry อ้ายบ่ฮู้อีหลีว่าบ่มักบักหมี่ แม่ยายศรีละบ่มักบักหมี่ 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 เอาดีนางดี ดีนางดี ดีนางดี ดี ดีนางดี
งึดงึด
สวัสดีพี่เชอร่าไหทองคำด้วยแล้วกันนะคะ
เย้ ว้ายว้าย เย้ มามื้อนี้มื้อสันวันดี บ่าววิลลี่แต่งกับเชอรี่ สาวฤาษีหมู่ฮักเชอรี่ ดีใจสิมางานบายศรี เว้าอะไรก็แนมทางบ่ดี เอายังต้องสังกะสีเลยบาท
คารุสี ในงานก็มีอาหารดีดี ทั้งเนื้อย่างเกาหลี หัวเป็ดคาเวียร์ ผลไม้ก็มีแต่บักหมี่ ย้อนบักหมี่ยังมันติด มืออีหลี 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 แม่ยายศรีละบ่มักบักหมี่ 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 ดีนางดี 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 ดี ดีนางดี เฮ้ แม่ยายศรีละบ่มักเด้อ เด้อนางเด้อ
ตับ ตับ
ช่วงนี้ไปต่อกับสายหมอเลยแล้วกันนะจ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย มา เอา one two three เอ๊ะ เฮ้ย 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 ยกไป ยกไป ไป ไป ไป